มพุทโธข้ามกำแพงธัมโมข้ามกำแพง สังโฆข้ามกำแพงถึงคืนนี้เลจะเปิดแมลงเองจงข้ามกำแพงให้ไหวไอ้นอน <laughs> ฮัลโหลครับท่าน ครับ คืนนี้สบายครับท่าน ผี ครับ งานร้อยผีไม่ต้องห่วงท่านเจอฟอเรส
Yes!
งานง่าย ห่วงนอนเธอวันนี้ เจอของแข็งด้วย ครับ ผมกำลังช่วยนอนอยู่ครับท่าน นี่ยังลงมนต์ไม่ครบบทเลยครับ ครับท่าน ครับ เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับอาร์เซนอล
Yes!
ครับ ผมลงมนต์ก่อน แมนยูสบายท่านไม่ต้องห่วงเลย ครับ ครับท่านที่เหลือเดี๋ยวว่ากันครับ หลายคู่ด้วยพรีเมียร์ลีก ท่าน ครับสวัสดีครับ
No, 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 no.
<laughs>